เซ็ตจะไปเท่าไหร่ สมมุติเราบอกว่าเซ็ตสามารถไปได้ 1,600 1,650 1,700ในระยะเวลาที่ต่วนบอกเมื่อกี้ เฮ้ย upside มี downside เราเชื่อไหมว่าในระยะยาวเซ็ตมันจะแบบโอ้โหแย่มากๆลงมา 1,400 1,300ต้องบอกว่าอ้างอิงจากข้อมูลในอดีต ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ XAM WEALTH Compass นะคะก็อันนี้ก็ห่างหายกันไปพักหนึ่งนะ2อาทิตย์แต่ก็เป็น2อาทิตย์ที่แบบวูบวาบเนาะเพราะว่ามีความแบบ ไม่แน่นอนทางการเมืองอ่ะคนก็จะแบบกลัวกันว่าเฮ้ยมันจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมได้เมื่อไหร่มันจะ deadlock ไปนานแค่ไหน turn 1หรือพรรคอันดับ1นะตอนนี้จัดตั้งได้ไหมหรือมันต้องไป turn 2 turn 3ตอนนี้มันเหมือนกับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยคนอาจจะไปโฟกัสข่าวการเมืองเยอะขึ้นเนาะซึ่งดีแล้วก็เราจะเห็นได้เลยว่าหุ้นที่ร่วงลงนำตลาดหนักๆเนี่ยจะเป็นหุ้นใหญ่โดยเฉพาะหุ้นที่อาจจะ relate กับสัมปทานหรืออาจจะ relate กับที่บางคนเขาใช้คำว่าทุนผูกขาดอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราลง detail จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้สมมติว่าดูเป็น index เลยแล้วกันเซ็ตเนี่ยอาจจะลงเยอะเชิง sentiment เนี่ยเซ็ตอาจจะน่ากลัวกว่า S set หรือว่าหุ้นกลางเล็กอีกเพราะนั้นมุมต่วนนะคิดงี้เลยง่ายๆตรงไปตรงมาเลยสมมติวันนี้เราตีคุยกันว่าเซ็ตเนี่ย 1,500 สมมติว่าเซ็ต 1,500 เนี่ยเราถามทุกคนเลยว่าเราเชื่อไหมอีก6เดือน12เดือน18เดือน24เดือนเนี่ย เซ็ตจะไปเท่าไหร่สมมติเราบอกว่าเซ็ตสามารถไปได้ 1,600 1,650 1,700ในระยะเวลาที่ต่วนบอกเมื่อกี้ เฮ้ย upside มี downside เราเชื่อไหมว่าในระยะยาวเซ็ตมันจะแบบโอ้โหแย่มากๆลงมา 1,400 1,300ต้องบอกว่าอ้างอิงจากข้อมูลในอดีตเนี่ย ต้องบอกว่า10กว่าปีเนี่ยเรามีความปรวนแปรทางการเมืองเหมือนกันเนาะซึ่งเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่แย่ที่สุดคืออะไรสิ่งที่แย่ที่สุดคือแบบ ความรุนแรงเลยมีม็อบใหญ่มีการแบบสมมตินะมีการปิดสนามบินมีข่าวเรื่องเผามีข่าวเรื่องอะไรตรงนี้มันเหมือนเป็นการไล่แขกมันอาจจะจำกัด upside ด้านนักท่องเที่ยวแต่ตราบเท่าที่มันไม่ได้มีความรุนแรงทางการเมืองแบบนั้นตราบเท่าที่มันไม่ใช่การรัฐประหารซึ่งจำกัดทำให้ investor ต่างชาติบางกลุ่มมาลงทุนไทยไม่ได้เนี่ยเทรนด์ใหญ่เนี่ยถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวยังเป็น the แบกต่อจากส่งออกนะแล้วก็ต้องแชร์ตามตรงว่าต่างชาติก็ยังมีโอกาสกลับมาลงทุนในไทยพอแบบสมมติว่าอเมริกายุโรปเนี่ยมันเริ่มไม่ได้มี upside เยอะแล้วสุดทางการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ย flow มันก็อาจจะไหลมาทางนี้มากขึ้นเพราะนั้นต้องบอกว่าหุ้นไทยเนี่ยสำหรับตัวนะตัวมองว่า มันน่าสนใจมากนะที่ราคาตรงนี้แต่เราอาจจะเลือก active fund ดีๆอ่ะเรามองได้2แบบเลยเรามองแบบ contrarian นะถ้าเรามองแบบ contrarian เนี่ยนาทีเนี้ยหุ้นบางกลุ่มที่อาจจะถูกมาเยอะๆเนี่ยแบบปิโตรเคมโรงกลั่นเนี่ยอาจจะโอเคด้วยซ้ำเพราะค่าการกลั่นก็ถูกราคาก็ลงมาเยอะมัน cyclical อย่างเงี้ยก็มีโอกาสกับอีกทีนึงก็คือหุ้นกลางเล็กที่ได้ประโยชน์จากธีมการท่องเที่ยวเนี่ยที่แบบเฮ้ยราคาลงมาเยอะลงมาใกล้สะเด็ดน้ำละเลือกกองเก่งๆไปเลยโฟกัสไปเลย Aberdeen Small Cap Talis Small Cap Asset Plus Mid Small พวกเนี้ยน่าสนใจมากๆหรือ REIT ไทยอย่างเงี้ยพูดมาเยอะคนหลายคนถอดใจท้อใจไปแล้วลงมาจาก CPN แต่ตอนนี้หุ้นไทยลงเท่าไหร่เนี่ย REIT ไม่ลงเลยคือแปลว่าอะไร REIT มันเหมือนกับลงจนแบบหมดแรงจะลงแล้วอ่ะเพราะนั้น REIT ไทยเนี่ยน่าสนใจรอแค่ขึ้นรอแค่คนจุดพลุรอแค่ fund flow รายใหญ่เข้าเท่านั้นแหละแล้วนอกจาก CPN เนี่ยตัวอื่นอ่ะแบกตลาดอยู่ตลอดปันผลลัพธ์ค่อนข้างน่าสนใจมากแล้ว ความเสี่ยงประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้เป็นประเทศที่ดอกเบี้ยจะขึ้นได้อีกเยอะๆ เพราะนั้นอ่ะย้ำตรงนี้เลยนะ ถ้ามองแบบ contrarian พวกนี้ work แต่ถามว่าเฮ้ยถ้าเรา FOMO fear of missing out เนี่ย หิวจริงๆ อยากได้ Giant Cap Tech US กับ Nikkei เนี่ยขอให้แบ่งไม้เพราะว่าราคาตรงนี้มันขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงเร็วในระยะสั้น อาจจะไม่ได้upside เยอะมาก ต้องเผื่อใจไว้ถัว downside อีกไม้ห้ามเข้าไม้เดียวเด็ดขาด ถ้าจะต้องเก็งกำไร 2 ตัวนี้ นอกนั้นกลุ่มอื่นๆ มีอะไรน่าสนใจอีกนอกจากที่พูดมาก็คือจีนแต่หลายคนอาจจะท้อกับตัวแล้วเพราะตัวก็ดูเป็นโฆษกจีนเนอะเชียร์จีนมาพักหนึ่งแต่มันไม่ได้ขึ้นได้ดีมาก แต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ มันลงมาจนมันแบบเหมือนหมดแรงจะลงแล้วเหมือนกันอะภาพเดียวกับ REIT อะคือเชียร์แล้วมันไม่ขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ลงเยอะแล้วมันก็เหมือนกับเบื่อเบื่อเฉยๆอะ H share น่าสนใจก็ยังแนะนำกองที่เป็น all China เนาะแบบ K China U China ที่แบบหนัก H กว่า A ก็สำหรับ week นี้ก็ประมาณนี้อย่าถอดใจท้อใจแล้วก็ใช้โอกาสตรงนี้ค่ะ เราแยกให้ออกว่าเราเป็น contrarian ใช้โอกาสสำหรับอะไรที่ดีถูกลงมาเยอะเลือกผู้จัดการกองทุนที่เก่ง หรือเราเป็น speculator แล้วเรา go with the flow แล้วเราเล่นสั้นมาก แล้วเราแบบซื้อขายได้ค่อนข้างโอเค ต้องดูว่าเราอะเป็นประเภทไหน แล้วตัดสินใจให้ถูกต้องอย่าตามคนอื่น เรื่องนี้ก็ฝากไว้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับรายการ XAM WEALTH Compass ค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน